ระยะเวลาผ่านไป 3 ปี ศูนย์ต้นแบบเกษตรกรรมยั่งยืนที่หน่วยเฉพาะกิจ 3F เข้ามาสร้าง ก็มีคนในชุมชนเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พี่ดาวเรืองที่เคยปลูกอ้อยแบบเดิมๆ ก็เริ่มนำเทคโนโลยีมาใช้ เพื่อช่วยลดต้นทุน รายได้จึงเพิ่มขึ้น พี่เวียนที่เป็นผู้พิทักษ์ข้าวโพดฝักอ่อน ไม่ยอมให้หนอนมาไต่ ก็หันมาใช้สารชีวภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พี่ๆที่เคยใช้น้ำสิ้นเปลือง ก็หันมาปรับปรุงบำรุงดินให้ร่วนซุย และใช้เครื่องมือเข้ามาช่วยในการถอนกระชาย พี่ๆที่ปลูกโหระพากะเพราก็หันมาปลูกแบบเกษตรปลอดภัย ใช้สารเคมีเท่าที่จำเป็นเท่านั้น และยังมีขนมเลรสกะเพรากับกระชายแคปซูล นมอัดเม็ด เบบี้คอร์นอบกรอบ สบู่และโลชั่นนม ไปฝากอาจารย์จตุพร อาจารย์ก้อย และอาจารย์เหมียวด้วย และน้องสามจุกยังสังเกตเห็นคนในชุมชนหน้าตาสดใส แลดูสุขภาพแข็งแรง เกษตรกรและผู้บริโภคปลอดภัย สิ่งแวดล้อมก็ดี สงสัยคนในชุมชนจะมีอายุยืนถึง 120 ปีแน่ๆเลย